สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าซาอุดีอาระเบียได้ออกมาบอกว่าพวกเขายังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาหรือว่ากลุ่มบริกอย่างเป็นทางการจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีพาณิชย์ของซาอุดีอาระเบียระหว่างการร่วมเวทีสัมมนา World Economic Forum ในเมืองดาวอสเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 ถือเป็นการปฏิเสธรายงานข่าวของสถานีโทรทัศน์แห่งรัฐก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคม 2567 ที่ผ่านมา โดยทางด้านมาจิสอันคาซาบีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าซาอุดีอาระเบียได้รับเชิญให้เข้าร่วมกลุ่มบริกเรายังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มบริกอย่างเป็นทางการความคิดเห็นดังกล่าวนั้นยังเป็นการให้ความกระจ่างต่อจุดยืนของประเทศแห่งนี้หลังจากก่อนหน้านี้สถานีโทรทัศน์แห่งรัฐของซาอุดีอาระเบียรายงานว่าประเทศของพวกเขาได้เข้าร่วมกลุ่มบริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็มีการลบรายงานข่าวดังกล่าวออกจากบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ในเวลาต่อมา รัฐบาลซาอุดีอาระเบียนั้นยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเมื่อผู้สื่อข่าวนั้นสอบถามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติม กลุ่มบริกซึ่งประกอบไปด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้ได้เชิญซาอุดีอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อียิปต์อิหร่านอาร์เจนตินาและเอธิโอเปียเข้าร่วมกลุ่มในเดือนสิงหาคม 2566 แต่อาร์เจนตินาส่งสัญญาณว่าพวกเขาไม่ตอบรับคำเชิญในเดือนพฤศจิกายน การพิจารณาข้อเสนอเข้าร่วมกลุ่มบริกของซาอุดีอาระเบียมีขึ้นในฉากหลังของความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆระหว่างสหรัฐกับจีนความสัมพันธ์อันอบอุ่นขึ้นระหว่างทางด้านซาอุดีอาระเบียกับจีนนั้นได้ก่อความกังวลแก่สหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้นด้วยแต่ยังคงมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับสหรัฐแต่ว่าซาอุดีอาระเบียก็กำลังเดินตามเส้นทางของตนเองมากขึ้นเรื่อยๆสืบเนื่องจากความกังวลต่อสหรัฐที่มีความมุ่งมั่นต่อความมั่นคงในอ่าวอาหรับน้อยลงกว่าในอดีตที่ผ่านมา การรับสมาชิกเพิ่มเติมของกลุ่มบริกถือเป็นการขยายความทะเยอทะยานของทางกลุ่มที่ประกาศว่าจะกลายมาเป็นผู้ชนะแห่งประเทศโลกใต้ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเพราะซาอุดีอาระเบียนั้นก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจในตะวันออกกลางนะครับซึ่งวันนี้เมื่อพวกเขาออกมายืนยันว่าพวกเขายังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มบริกอย่างเป็นทางการก็ต้องรอดูความเคลื่อนไหวนะครับว่าพวกเขานั้นจะดำเนินการอย่างไรในสถานการณ์โลกที่เวลานี้ต้องบอกว่าคุกรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะซีกโลกตะวันออกกับซีกโลกตะวันตกนั้นดูว่าไม่สามารถหันหน้าเข้ามาพูดคุยเจรจาตกลงกันได้อีกต่อไปขั้วหนึ่งที่มีรัสเซียมีจีนซึ่งอีกด้านหนึ่งนั้นก็มีสหรัฐอเมริกาและก็มียุโรปรวมถึงกลุ่มนาโต้ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องรอดูนะครับว่าแล้วกลุ่มของตะวันออกกลางเองที่นำโดยซาอุดีอาระเบียหรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รวมถึงอิหร่านนั้นจะเลือกอยู่ในขั้วไหนอยู่ในฝั่งไหนหรือบอกว่าจะวางตัววางตนเป็นขั้วที่3ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ